สวัสดีค่ะ Easy Math คลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอายุนะคะ ซึ่งโจทย์เกี่ยวกับอายุตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่พบได้บ่อยๆ ในการสอบครูผู้ช่วยสอบรับราชการ สอบกพท้องถิ่นอะไรพวกนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นโจทย์การแก้สมการที่น้องๆมัธยมเจอก็มีนะ โดยในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอายุตัวนี้นะคะ เราจะใช้การแก้สมการอย่างง่ายในการเข้ามาช่วยแก้ปัญหา โดยที่เราจะกำหนดตัวแปรนะคะ แทนสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ต้องการทราบอะไรเราก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาแทนสิ่งนั้นนั่นเอง แล้วก็เราจะตั้งสมการตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะ ตัวอย่างจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าปัจจุบันพ่อมีอายุ 54 ปี เมื่อ 6 ปีที่แล้ว ลูกมีอายุเป็น 3/8 ของพ่อ ปัจจุบันลูกมีอายุกี่ปีตัวนี้นะคะ เราค่อยๆไล่เรียงไปทีละประโยคเนาะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออายุปัจจุบันของลูกถูกไหม แล้วก็เขาบอกอายุปัจจุบันของพ่อมาให้นะคะ แสดงว่าตัวละครในโจทย์ข้อนี้มีอยู่2คนคือพ่อกับลูกเนาะ ทีนี้นะคะเขาก็จะมี part ที่เป็น part ปัจจุบันนะคะ บอกอายุปัจจุบันของพ่อ และต้องการให้หาอายุปัจจุบันของลูก และอีก part หนึ่งก็คือ part อดีตคือเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ลูกมีอายุเป็นเศษ3/8ของอายุพ่อนะคะฉะนั้นเราก็มาสร้างเป็นตารางให้เข้าใจง่ายก่อนก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าตัวละครมี2คนคือพ่อกับลูกนะอันนี้ขอเขียนอย่างไวๆอาจจะอ่านยากนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยในตัวหนังสือด้วยนะ ทีนี้มีอายุของพ่อกับลูก แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาแบ่งเป็น2 part ใช่ไหมคะ มี part ปัจจุบันกับ part ที่เป็นเมื่อ 6 ปีที่แล้ว โอเค ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าเราจะหาคำตอบยังไง สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออายุของลูกปัจจุบันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะกำหนดตัวแปรขึ้นมา1ตัวแทนอายุของลูกในปัจจุบัน ซึ่งตรงนี้อาขอกำหนดให้เป็น x ละกันนะคะ ถ้าลูกมีอายุ x ปี พ่อในปัจจุบันโจทย์เขากำหนดมาให้แล้วก็คือมีอายุเป็น 54 ปีใช่ไหมเราก็เขียนลงไปได้เลย พ่ออายุ 54 ลูกอายุ x ทีนี้แล้วอายุเมื่อ 6 ปีที่แล้วเราจะหายังไง เมื่อ 6 ปีที่แล้วแปลว่าเราก็ต้องลบ 6 ออกใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็น part ของอดีตนะ ฉะนั้นเมื่อเป็น part ของอดีตเราก็ต้องเอามาลบออก แปลว่าพ่อจากที่อายุ 54 ลบออก 6 นะคะ อายุเมื่อ 6 ปีที่แล้วของพ่อก็จะมีค่าเท่ากับ 48 ทีนี้อายุของลูก ปัจจุบันเรากำหนดให้เป็น x ใช่ไหม 6 ปีที่แล้วก็จะเป็น x ลบ 6 นั่นเอง ทีนี้สิ่งที่เราจะเอามาสร้างเป็นสมการก็คือประโยคที่บอกว่า เมื่อ 6 ปีที่แล้ว ลูกมีอายุเป็นเศษ3ส่วน8ของอายุพ่อโฟกัสที่ประโยคนี้นะคะ ลูกมีอายุเป็นเศษ3ส่วน8ของอายุพ่อ อายุของลูกเมื่อ 6 ปีที่แล้วก็คือ x ลบ6ถูกไหมมีอายุเป็นคำว่าเป็นก็คือเท่ากับเศษ3ส่วน8ของอายุพ่อ อายุพ่อเมื่อ 6 ปีที่แล้วก็คือ 48 ปี ฉะนั้นก็จะเป็นเศษ3ส่วน8ของ 48 นั่นเอง เราก็จะได้สมการจากประโยคตรงนี้นะคะ เอามาตั้งเป็นสมการเพื่อที่จะแก้โจทย์ปัญหา เมื่อเราได้สมการแล้วนะคะ เราก็จะทำการแก้สมการเพื่อให้ได้ค่าตัวแปร x ตรงนี้ออกมานะ ทีนี้การแก้สมการตัวนี้3ส่วน8คูณ 48 ตัวนี้สามารถเอา 8 มาตัดได้เลยใช่ไหมคะ 8 ตัด 48 8 คูณ 6 ได้ 48 แล้วก็เอา 3 คูณ 6 ฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น x ลบ 6 เท่ากับ 18 ใช่ไหม3 6 18 ทีนี้ต้องการค่า x นะคะ เราก็จะเอา 16 ตัวนี้เอา 6 นะคะ ขออภัย เอาลบ 6 ย้ายมาฝั่งนี้จากลบก็จะย้ายมาบวก ฉะนั้นตัวนี้เราก็เอา 18 บวก 6 ก็จะได้ค่า x เท่ากับ 24 ปี นั่นแปลว่าลูกที่เรากำหนดให้ค่า x คืออายุของลูกใช่ไหมเราเอาย้อนกลับมาแทนนั่นแปลว่าลูกในอายุปัจจุบันก็จะมีอายุเท่ากับ 24 ปีนั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าเรากำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ถามเวลาที่เราหาออกมาปุ๊บมันก็จะได้คำตอบเลยโดยที่เราไม่ต้องเอาไปบวกไปลบหรือไปทำการแก้สมการต่ออีก ตัวอย่างข้อที่2นะคะ โจทย์บอกว่าปัจจุบันพ่อมีอายุเป็น2เท่าของลูก อีก3ปีข้างหน้าผลบวกของอายุทั้งสองคนจะเท่ากับ 78 ปี อยากทราบว่าพ่อกับลูกอายุต่างกันกี่ปีตัวนี้ถ้าเราดูสิ่งที่โจทย์ถามเขาไม่ได้ถามหาอายุของคนใดคนหนึ่งใช่ไหมแต่เขาถามหา ความต่างของอายุของพ่อกับลูก นั่นแปลว่าเราจะต้องหาอายุของทั้งสองคนนะคะ แล้วก็เอามาลบกัน ตัวนี้เราก็ค่อยๆแบ่งตัวละครออกมานะ ก็จะมีพ่อใช่ไหมคะกับ ลูกอีกเหมือนเดิม ทีนี้ใน part เขาก็จะแบ่งเป็น part ปัจจุบันใช่ไหมคะ บอกอายุปัจจุบัน แต่ไม่ได้บอกเป็นตัวเลข บอกแค่ว่าปัจจุบันพ่อมีอายุเป็น 2 เท่าของลูก แล้วก็อีก 3 ปีข้างหน้าก็จะเป็น part ของปัจจุบันกับอนาคตใช่ไหม ขอเขียนตัวนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ปัจจุบันแล้วก็ อีก 3 ปี อีก 3 ปีนะคะ โอเค ทีนี้เมื่อเราจริงๆใครไม่ทำตารางก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ทำตารางตัวนี้ออกมาก็คือมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า มันมีแบ่งเป็นกี่ part มีอะไรยังไงบ้างนะ โอเค พอได้ออกมาแล้ว ตัวนี้เราก็ต้องกำหนดตัวแปร ทีนี้เขาถามหา ผลต่างของอายุของพ่อกับลูกใช่ไหมคะ แปลว่าเราก็อาจจะกำหนดตัวแปรแทนอายุของพ่อหรือลูกก็ได้ แต่ถ้าเราย้อนกลับมาดูที่เงื่อนไข เขาบอกว่าพ่อมีอายุเป็น 2 เท่าของลูก ฉะนั้น ถ้าเรากำหนดตัวแปรให้เป็น x เป็นอายุของลูกนะ เวลาที่มาคิดอายุพ่อก็จะเป็น 2 เท่าของ x ก็จะได้เป็น 2x นั่นเอง มันก็จะคิดง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ใน part ของอีก 3 ปีข้างหน้า เราก็แค่บวก 3 เข้าไป อายุพ่อก็จะเป็น 2x บวก 3 อายุลูกก็จะได้เป็น x บวก 3 นั่นเอง และสิ่งที่เราจะเอามาเป็นเงื่อนไขในการสร้างสมการนะคะ ก็คือที่เขาบอกว่าอีก 3 ปีข้างหน้าผลบวกของอายุทั้งสองคนจะเท่ากับ 78 ฉะนั้นเราก็จะมาโฟกัสที่ช่องอีก 3 ปี แปลว่าอายุของพ่อและอายุของลูกในอีก 3 ปีข้างหน้า เมื่อเอารวมกันจะเท่ากับ 78 ปี แบบนี้ถูกไหม เราก็จะเอามาตั้งเป็นสมการก็คือ 2x บวก 3 นี่คืออายุของพ่อในอีก 3 ปีข้างหน้านะคะ บวกกับอายุของลูกก็คือ x บวก 3 จะเท่ากับ 78 ก็จะได้เป็นสมการออกมาหน้าตาแบบนี้ ได้สมการมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการแก้สมการตัวนี้ เวลาแก้สมการสังเกตว่าตัวแปร x มีอยู่ 2 ตัวในฝั่งเดียวกันใช่ไหม 2x บวกกับ x เอาตัวแปรบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น 3x เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ 3 บวกกับ 3 3 บวก 3 เป็นบวก 6 เท่ากับ 78 ต้องการหาค่า x เราก็ย้าย 6 มาจากบวกย้ายมาลบ เอา 78 ลบ 6 ก็จะเหลือ 72 นะคะ ทีนี้ต้องการแค่ค่า x ก็เอา 72 หารด้วย 3 เพราะ 3 ตัวนี้มันคูณอยู่กับ x ใช่ไหมจากคูณเราก็จะย้ายมาหาร จะทำให้ได้ค่า x เท่ากับ 3 1 3 3 2 6 3 4 12 อ่ะ ได้ค่า x ออกมาเท่ากับ 24 นะคะ นั่นแปลว่าเราก็จะเอาค่า x ที่ได้ตรงนี้ ย้อนกลับมาแทนในตารางที่เรากำหนด x คืออายุของลูก นั่นแปลว่าลูกจะอายุ 24 ปี ทีนี้ พ่อมีอายุเป็น 2 เท่าของลูกใช่ไหมก็เอา 2 คูณ 24 จะได้เป็น 48 ใช่ไหมคะ หรือจริงๆแล้วเขาบอกเขาให้หาผลต่างของอายุของพ่อกับลูก พ่อมีอายุเป็น 2 เท่าของลูกเนี่ย ถ้าเราได้อายุลูก ตัวนั้นแหละก็คือผลต่างออกมาแล้วใช่ไหมคะ หรือถ้าใครอาจจะคิดตรงนี้แล้วงง เราก็แทนค่าลงไปแบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วก็เอาอายุพ่อปัจจุบันคือ 48 ลบ 24 ก็จะได้เท่ากับ 24 ปี นั่นแปลว่าคำตอบของเราก็เท่ากับ 24 นั่นเองนะ มาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อนะคะ ข้อนี้โจทย์บอกว่าเมื่อ 6 ปีที่แล้ว อัตราส่วนระหว่างอายุของ A และ B เป็น 7:3 ถ้าปัจจุบัน A มีอายุมากกว่า B 24 ปี จงหาอายุปัจจุบันของ B ข้อนี้สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีอัตราส่วนเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นมันก็จะเป็นการประยุกต์ความรู้ในเรื่องอัตราส่วนเข้ามาด้วยเนาะตัวละครของเราตอนนี้นะคะมี A กับ B ใช่ไหมเราก็เขียนออกมาก่อนก็ได้ มี A กับ B แล้วก็เขาแบ่งเป็น2 part ถูกไหมคะ คือ part ในเมื่อ 6 ปีที่แล้วกับปัจจุบัน ทีนี้เราก็มาเขียนออกมา 6 ปีที่แล้ว กับปัจจุบันนะคะ หรือถ้าใครที่พอมองภาพออกอาจจะไม่เขียนเป็นตารางแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ แต่ที่เริ่มแนะนำให้เขียนก็เพราะว่าเวลาที่เราเอามาดูเอามาเปรียบเทียบเนี่ย มันจะมองได้ง่ายขึ้นนะ ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อ 6 ปีที่แล้ว อัตราส่วนระหว่างอายุของ A และ B เป็น 7:3 ทีนี้อันนี้เป็น 7:3 นั่นแปลว่า A เป็น 7 ส่วน ถูกไหม A เป็น 7 ส่วนและ B เป็น 3 ส่วน โดยที่ไม่รู้นะว่า 7 ส่วนมันคือเท่าไหร่ 3 ส่วนคือเท่าไหร่ แล้วเขาบอกว่าปัจจุบัน A มีอายุมากกว่า B 24 ปี ถามว่าปัจจุบันเนี่ย A มีอายุมากกว่า B 24 ปี แล้วอีก 6 ปี เมื่อ 6 ปีที่แล้วเป็นเมื่อ 6 ปีที่แล้วสิ เมื่อ 6 ปีที่แล้วใน part อดีตA กับ B ก็ต้องอายุห่างกัน 24 ปีอยู่ดี ถูกไหมคะ ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้ทำมาให้เรามาหลอกเราหรอก แต่เขาให้เราวิเคราะห์เพิ่มเติมจาก ส่วนต่างของอายุของทั้งสองคนแค่นั้นเอง ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ถามหาอายุของ B ฉะนั้นอันนี้ขอกำหนดตัวแปร x แทนอายุของ B เลยละกันนะคะ ถ้า B มีอายุ x ปี แล้วในปัจจุบัน A มีอายุมากกว่า B 24 ปี แปลว่าอายุปัจจุบันของ A ก็จะต้องเป็น x บวก 24 และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีย้อนอดีตหรือไปอนาคต A กับ B ก็จะต้องอายุห่างกัน 24 ปีอยู่ดี โอเคนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมาหาเพิ่มเติม มันเป็นเรื่องของอัตราส่วนถูกไหม เราจะต้องมาหาก่อนว่าใน 1 ส่วนเนี่ยจะคิดเป็นกี่ปี เราก็จะมาดูตัวนี้นะคะ ส่วนที่เขาบอกว่า A มี 7 ส่วน B มี 3 ส่วน ซึ่งตัวเนี้ยส่วนต่างของอัตราส่วนที่เขาห่างกันตัวนี้มันคือ 4 ส่วน ถูกไหม เป็น 4 ส่วนแล้วก็อายุของเขาที่ต่างกันตัวเนี้ยเขาก็ต่างกันอยู่ 24 ปี ใช่ไหมคะ นั่นแปลว่า 4 ส่วนเนี่ย คิดเป็นปีก็คือ 24 ปี แล้วถ้า 1 ส่วนล่ะ เราจะคิดเป็นกี่ปี เราก็เอา 24 หารด้วย 4 ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ปีนั่นเอง นั่นแปลว่า 1 ส่วนมีค่าเท่ากับ 6 ปีเนาะ ทีนี้เราก็จะค่อยๆมาไล่เรียงไปทีละคนนะคะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นตัวนี้ 6 ปีที่แล้ว ขอสร้างใหม่นะคะ 6 ปีที่แล้วอายุของ A เนี่ยเป็น 7 ส่วน ถูกไหม อายุของ A เป็น 7 ส่วน ซึ่ง 7 ส่วนเราก็จะคิดเป็นจำนวนปีก็คือเอา 7 คูณ 6 7 คูณ 6 ได้ 42 7 6 42นั่นแปลว่าเมื่อ 6 ปีที่แล้ว A มีอายุ 42 ปี แล้ว B นะคะ มีทั้งหมด 3 ส่วน B มี 3 ส่วน เอา 3 คูณ 6 3 6 18 ฉะนั้น B ก็จะมีอายุ 18 ปี อันนี้เป็น part ของเมื่อ 6 ปีที่แล้ว แต่สิ่งที่โจทย์ถามคืออายุปัจจุบัน ถูกไหมคะ อายุปัจจุบัน ฉะนั้น 6 ปีที่แล้วมีอายุ 18 ปี อายุปัจจุบันเราก็ต้องบวก 6 เพิ่ม แต่ทีนี้เราก็คิดแค่ของ A ของ B ก็ได้นะคะ เพราะว่าโจทย์เขาถามหาแค่ของ B เนาะ สักครู่นะ โอเค ทีนี้อายุปัจจุบัน ปัจจุบันของ B นะคะ เราก็จะเอา 18 ก็คืออายุเมื่อ 6 ปีที่แล้ว มาบวกกับ 6 อันนี้ก็คือ 6 ตัวนี้คือจำนวนปีที่เพิ่มขึ้นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอัตราส่วนแล้วนะคะ เพราะเราได้อายุเมื่อ 6 ปีที่แล้วของเขามาแล้ว เอา 18 บวก 6 ตัวนี้ก็คือ 6 ปีที่มันผ่านมาบวกเพิ่ม 18 บวก 6 ก็ได้เท่ากับ 24 ปี นั่นแปลว่าอายุปัจจุบันของ B ก็มีค่าเท่ากับ 24 ปีนั่นเอง ตัวนี้อาศัยความรู้เรื่องอัตราส่วนเข้ามาช่วย ถ้ามันเป็นอัตราส่วนเมื่อไหร่นะคะ เราจะต้องหาให้ได้ว่าใน 1 ส่วนอ่ะมันคิดเป็นเท่าไหร่ คิดเป็นกี่ปี หรือคิดเป็นอะไรตามที่โจทย์เขาต้องการให้หาแค่นั้นเอง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอายุนะคะ อาจจะไม่ได้มีรูปแบบที่ตายตัวเนาะ เราจะต้องมาวิเคราะห์ที่โจทย์ว่าโจทย์เขามีตัวละครกี่คนนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น part อดีต ปัจจุบันหรืออนาคตอะไรยังไง เราจะเอาเงื่อนไขตัวนั้นแหละเข้ามาช่วยในการแก้สมการ แล้วก็กำหนดตัวแปรแทนในสิ่งที่โจทย์ต้องการหาให้ได้นะ ทีนี้ดูตัวอย่างไปหลายรูปแบบแล้วเราลองมา วิเคราะห์โจทย์ชวนคิดลองเอาไปฝึกคิดกันสักนิดหนึ่งว่าที่เราเรียนรู้ไปเราสามารถนำไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ฝากโจทย์ไว้สักข้อ โจทย์บอกว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แม่มีอายุเป็น 4 เท่าของลูก ถ้าผลบวกของอายุทั้งสองคนในปัจจุบันเท่ากับ 55 ปี อยากทราบว่าปัจจุบันลูกมีอายุกี่ปี แพทเทิร์นของโจทย์ข้อนี้นะคะ รูปแบบของโจทย์จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ 2 นะ คล้ายๆกันลองเอาไปปรับไปประยุกต์ดูนะคะ ใครที่ได้คำตอบแล้ว หรือมีวิธีการในการคิดแก้โจทย์ปัญหา สามารถคอมเมนต์ ความรู้แชร์ความรู้กันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อเป็น แนวทางสำหรับท่านอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยเนาะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ